สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่าถึง งานแรก ของเจ้นะคะที่มาอยู่ที่ยุโรปนะคะตอนที่ว่า มีใบอยู่มาสองปีนะคะเออเจ้ก็ได้มี อ่า ก็ไป search เอา เลขประจำตัวของเราที่นี่เนาะก็ พอได้มาเนาะเราก็ ค้นคว้าหางานนะคะเราไม่อยู่นิ่งนะเพื่อนๆ ส่วนตัวเจ้นะเจ้ไป เอ่อไปเรียนก่อนนะเออเสร็จแล้วเจ้ก็ได้ไปฝึกงานคืองานแรกของเจ้นะคะทำงานเกี่ยวกับ เอ่อดูแลเด็กนะคะดูแลเด็กอนุบาลตัวเล็กๆประมาณ หนึ่งขวบถึงสามขวบเนาะส่วนเงินเดือนนะคะอันนี้เจ้ไม่ได้ทำเป็นเงินเดือนทำงานเป็นชั่วคราวเนาะมีงานเขาก็เรียกไปทำนะคะไม่มีก็หยุดอยู่บ้าน ไปโรงเรียนบ้างโอ้วิ่งตะลุกตุกๆเลยนะเพื่อนๆนะ ไปโรงเรียน อ่าตอนช่วงบ่ายมั่งบางทีก็งานเขาฉุกเฉินเขาเรียกมาเนาะนั่งเรียนเรียนอยู่ เอส เอ็ม เอส ก็ เข้ามาเธอต้องไปทำงานเราก็ต้องรีบไปเลยนะเพื่อนๆแต่เราก็จะบอกพิกัดอยู่ว่าเราอะต้องไปเรียนเวลานี้เวลานี้เนาะ แต่ถ้าเขาไม่มีคนจริงๆเขาก็จะต้องเรียกเราเนาะซึ่งเราไปโรงเรียนเนาะ ก็นี่แหละค่ะเป็นงาน แรกของเจ้เนาะ อ่าเงินเขาจ่ายเป็นอ่าชั่วโมงเนาะปีสองพันหกเจ้ได้รับ ชั่วโมงละ เจ็ดสิบห้าโครนเย้แบบว่าน้อยมาก <laughs> แบบว่าน้อยมากเนาะแต่เราก็ไม่ได้หมิ่นเงินน้อยเราไปทำหลายๆชั่วโมงเราก็ได้เยอะอยู่นะคะอันนี้แหละค่ะ ก็เป็นงานแรกที่ภูมิใจอีกงานหนึ่งเนาะก็ ถ้าเกิดให้เลือกได้เนาะเจ๊เจ๊ก็อยากทำงานดูแลเด็กต่อไปเนาะเพราะว่า มันเป็นศูนย์ ศูนย์ รับเด็กตั้งแต่ประมาณเก้าขวบเอ้ยเก้าเดือนนะคะตั้งแต่เก้าเดือน เข้าไปแล้วก็ไปฝึกไปสอน เด็กๆให้หัดทำนู่นทำนี่เองนะคะให้ให้ใช้ชีวิต แต่ละวันเป็นโดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่อแม่เวลาเขากลับบ้านไปนะเขาก็จะบอกว่าเขาทำเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะที่นี่เขาสอนกันว่า ให้เราช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่เด็กนะคะเขาจะพยายามให้ทำได้วันนี้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องช่วยได้คือก็ บรรดาครูครูทั้งหลายก็ จะช่วย เนาะจะช่วย แบ่งเบาภาระทาง พ่อแม่ผู้ปกครองนะเขาก็จะช่วยทำเนาะก็ ให้เด็กมีประสิทธิภาพที่ดีมากที่สุดนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมีการเรียกประชุม คุยเรื่อง สักหน่อยภายในครอบครัวเป็นยังไงมั่งแล้วที่โรงเรียนเด็กเป็นยังไงเนาะก็จะให้ทาง ทางบ้านก็ช่วยเหลือดูแลด้วยเนาะ ส่วนตัวแล้วเจ๊ไม่เคย มีเจ๊ไม่เคยมีลูกนะคะเคยรู้เกี่ยวกับผู้ปกครองเขาประชุมอะไรเนาะแต่ในสายงานที่เจ๊ไปทำอ่ะเขาก็จะมีเนาะ จะมีการแบบว่ามีความลับ ไม่พูดเรื่องเด็กคนนั้นเป็นยังไงเด็กคนนี้เป็นยังไงอันนี้เขาก็จะไม่เรียกเนาะอันนี้เราก็พูดถึงองค์กรที่งานเจ้ไป ดูแลอยู่แล้วก็พูดถึงว่าเราทำงานเกี่ยวกับยังไงบ้างก็พาเด็กเล่นธรรมดานี่แหละค่ะแล้วก็ฝึกให้ทานข้าวเองอะไรเองนะคะ พยายามให้เขาเรียนรู้เองให้เยอะที่สุดเพราะว่าอนาคตเขาก็ต้องแบบ คือเด็กที่เนี่ย อนาคตถ้าเขาดิ้นได้ดิ้นรนตัวเองได้นะ เจ๊เห็นเด็กอายุสิบเท่าไหร่สิบ สิบห้าสิบหกปีเนี่ย เอ่อเรียนปวชปวสเนี่ยออกไปทำงานกันนะเขาออกไปทำงานพิเศษกัน ออกมาทำงานที่เนี่ยที่งานที่เจ๊ทำอย่างเงี้ยออกมาทำงานสักสามอาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะหรือไม่ก็สองอาทิตย์พอเพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้ให้เด็กจะต้องไปทำงานเร็วอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากทำเขาก็ จะสนับสนุนแต่เขาต้องการให้เด็กพักจริงๆเวลาเขาเรียนเสร็จก็คือเด็กก็ต้องพักก็คือพักจริงๆนะ แล้วถ้าเด็กคนไหนต้องการไปเรียน ไปทำงานพิเศษหรืออะไรเงี้ยตรงซัมเมอร์อะไรเงี้ย เขาก็จะให้ทำสองอาทิตย์นะคะ ไม่มากกว่านั้นนะประมาณสองอาทิตย์แค่นั้นค่ะอย่างมากก็คือสามอาทิตย์เสร็จแล้วเด็กก็ต้องพักผ่อนสมองจากที่ไปโรงเรียนนะอันนี้คือคือ จากที่เรา เป็นคนที่ฝึก เด็กนักเรียนให้มีประสิทธิภาพการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเจ๊ก็พอรู้ว่าเขาต้องการประมาณไหนเนาะเด็กก็ต้องเด็กก็ต้องพักผ่อนแล้วเหมือนกับไปฝึกงานอย่างเงี้ย ก็ต้องก็ต้องฝึกงานนะคะ ทีนี้ มาเล่าถึง งานแรกแล้วใช่ไหมคะงานแรกจบไปแล้วก็งานที่สองของเจ๊ก็คือ งานอะไรอ่ะ <laughs> จำไม่ได้ทำงานเยอะมากเลยอ๋อ เอ่อเจ๊ก็ไป เขาเรียกอะไรนะ ไปทำเหมือนฟาร์มไก่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำจริงๆจังๆนะทำแบบว่าเป็นชั่วคราวอันนั้นก็คือเราไปลองทำดูอะไรเงี้ย ก็คือไปเก็บไข่แล้วก็ไป ไปคัดแม่ไก่อะไรเงี้ยออกไปเขาเหมือนเขาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอ่า ไก่พันธุ์อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องไปคัดไปจับ ไปจับไก่ใส่ไอ้ไอ้ตู้รถสิบล้อเนาะ มันจะเป็นบางช่วงเนาะที่เราไปทำอันนี้ก็คือเป็นงานที่สองของเจนเนาะส่วน ค่าเงินเหรอคะเจ๊ก็จำไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคนนั้น แฟนเก่าคนนั้นเขาเป็นคน รับเงินไปเนาะเจ๊ไม่ได้รับเจ๊ทำงานอย่างเดียวเออเจ๊ก็ไม่เห็นเงินนะ อันนั้นนะบอกไม่ได้เนาะอันนั้นอะเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ไม่ได้รับรู้เลยค่ะเรื่องตรงนั้นเนาะเสร็จแล้ว งานที่สามเหรอคะเดี๋ยวขอนึกนิดนึงเนาะ งานที่สามก็คือ เปิด เปิดร้านขายของชำเองนี่แหละค่ะอืมได้สักพักหนึ่งสามปี ก็ ขายทิ้งเสร็จแล้วก็นี่เองค่ะก็มาเป็นงานที่ดูแลคนแก่ที่นี่นะซึ่งเป็นงานอีกงานหนึ่งที่เจ๊รักเลยทีเดียวเนาะแต่ที่นี่ก็ต้องอ่า ต้องทำวุฒิการศึกษาเนาะถ้าถามว่าทำไมเจ๊ถึงไม่ดูแลเด็กเพราะว่าเจ๊ต้องเรียนนานนะคะต้องเรียนนานนานกว่ากว่างานผู้ช่วยพยาบาลด้วยแล้วก็ เจ๊ก็ต้องไปรื้อภาษาใหม่ด้วยต้องต้องเก่งอังกฤษต้องอะไรทุกอย่างเพราะว่ามันต้องเรียนไปถึง high school เนาะ มันต้องเรียนถึงเอ่อ high high school มันต้องเท่าไหร่อีกอะสามปีครึ่ง เบ็ดเสร็จแล้วห้าปีหกปีพอดีพ่อแม่อดเนาะคะไม่มีอะไร ส่งพ่อแม่พอดี <laughs> ก็เลยไม่เป็นไร พอเจ้มาได้สัมผัสงานที่ทำงานเกี่ยวกับคนแก่เนี่ยรู้สึกใจชอบด้วยนะใจชอบเสร็จแล้วอ่ะมันเหมือนเราเราเราทำงานไปแล้ววันที่เขากำหนดให้ทำอ่ะมันจะหมดก็คือคนคนหนึ่งจะต้องทำงานได้ประมาณสามร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้านี่เขากักเลยนะเขาจะไม่เรียกเราไปทำงานก็คือเขามีวันเวลา ให้ทำงานสำหรับคนที่ไม่มีวุฒิการศึกษานะคะก็คือ เจก็ทำงานไปก็ถึงวันนั้นเออเจก็เลยแบบถอยมาสมัครงานเอ้ยไม่ใช่สมัครเรียน ไปสมัครเรียน ด้าน สายการแพทย์เนาะก็คือผู้ช่วยพยาบาลนั่นเองเนาะค่ะก็เลยได้มาทำงานจุดๆนี้ซึ่ง ชอบนะคะชอบงานนี้ด้วยแล้วก็ ไม่รู้ค่ะถ้าเป็นงานแล้วนะคะมันก็จะไม่ยากหรอกค่ะเพื่อนๆ มันจะยากแต่ตอนแรกที่การสื่อสาร สื่อสารภาษาเสร็จแล้วก็จะมีการ จะมีการติดต่อหมอติดต่ออะไรเงี้ยมันจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเราชินเราทำไปกับความชินของเรามันก็จะ พูดเดิมๆสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำนี่แหละค่ะมันก็คือใช้เวลาเท่านั้นเนาะถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปเป็นแนวทางการเรียนนะ อย่างเงี้ยเนาะก็คือเหมือนเจ้เนาะ อ่าที่เจ้พาคิตตี้มาที่เนี่ยเจ้ก็ ให้ น้องอ่ะเรียนสายสายงานนี้มาเหมือนกันเนาะแต่ถ้าน้องจะทำหรือไม่ทำอันนั้นก็เรื่องของเขาแต่ว่าเจ๊ก็จะมีแค่ plan ของเจ๊ให้เขามีวิชาติดตัวมาเพื่อจะได้หางานได้ไวหนึ่งเนาะแล้วก็งานที่เขาถนัดก็คือเขาเรียนไปด้านนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วงานที่เนี่ยมันค่อนข้างตลาดมันค่อนข้างใหญ่เนาะตลาดการดูแลคนแก่แต่ถ้าใครไม่สนใจมันก็มีงานอื่นๆจิปาถะให้เราทำเนาะแต่ก็ ลองไป สมัครดูตาม กรมแรงงานก็ได้แล้วหรือถ้าเพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆก็ถามกันดูค่ะว่าเอออยากเปลี่ยนงานลองเปลี่ยนงานดูก็ลองดูนะคะค่ะแต่เราจะโดนเรียกหรือไม่เรียกก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็นี่แหละค่ะก็มาเล่าเป็นคร่าวๆให้ฟังเนาะว่า ทำงานแรกที่สวีเดน ทำงานอะไรเนาะก็เล่าคร่าวๆไปก็ มัน มันมาถึงจุดนี้ ได้ยังไงอย่างเงี้ยก็คือการเรียนเนาะการอดการอดทนของคนเรา แล้วก็มันไม่ต้องไปนั่งนึกคิด เอ่อเรื่องที่มันผ่านมาเนาะที่เจ๊เอามาเล่าให้ฟังฟังก็คือว่าเอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้แบบทุกท่าน ลอง เอ่อวิเคราะห์แล้วก็ลองคิด คิดไตร่ตรองดูนิดนึงเนาะถ้าจะถามว่า งานที่เจ๊ทำอยู่เนี่ยนะ เจ๊ทำงาน ได้เดือนเท่าไหร่นะเจ๊นึก นึกไม่ออกหัวหน้าส่งมาให้อยู่ว่าเขาขึ้นเงินเดือนให้อีกแล้วอะไรเงี้ย นึกไม่ออกเอาเป็นว่าเป็นสองหมื่นกว่าโครนแล้วกันเนาะก็ไม่ได้เป็นเงินมากแล้วก็ไม่ได้เป็นเงินน้อยนะคะแต่ก็ พออยู่ได้นะคะอยู่ได้เนาะเราเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็สามารถ ช่วยเจือจุนครอบครัวได้นะคะก็ก็ เจ๊ก็ค่อนข้างพอใจในสิ่งตรงนี้เนาะอืม ก็ยังไงคลิปนี้เจ๊ก็ขอฝากไว้ตรงนี้เนาะก็ เอ่อ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนาะก็ลองลองทำดูเนาะไม่เราจะไม่หยุดนิ่งเราจะไม่อยู่นิ่ง ก็ค้นคว้าหากันไปเนาะอืม ไม่ลองไม่รู้ไม่เก็บออมเราก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆ ก็มาลองมาลองเริ่มคิดแล้วเริ่มทำกันใหม่เนาะมีอะไรก็ ไม่รู้อะค่ะมีมีแง่คิดยังไงถึงจะ เดินทางไปได้สะดวกกว่านี้เนาะก็ลองทำดูเด้อเพื่อนๆนะก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความปรารถนานะคะสำหรับวันนี้เมียฝรั่งคนนี้ก็จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ